นอกเหนือจากภาพการทำงานทักษะงานฝีมือแล้วทีม MIDL สถาบันสื่อเด็กและเยาวชนส่วนเราขึ้นเหนือค่ะไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านห้วยม้าหินฝนอำเภอแม่จันที่จังหวัดเชียงรายนะคะที่นั่นเขาพยายามสร้างรูปแบบการเรียนรู้นำไปสู่การเป็นโรงเรียนปลอดภัยให้เด็กเข้าใจแล้วก็เคารพความหลากหลายในการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนและชุมชนค่ะ
สร้างห้องเรียนในฝัน โรงเรียนปลอดภัย โรงเรียนบ้านห้วยมะหินฝน เริ่มเรียนรู้จากการทำความเข้าใจชุมชนและโรงเรียน ว่ามีพื้นที่เสี่ยงตรงไหนที่ทำให้น้องๆรู้สึกไม่ปลอดภัย ทั้งในเชิงกายภาพและความรู้สึก
สำหรับหนูในชุมชนหนูก็มีเยอะนะคะ พวกประเภทที่แบบเสี่ยงต่อการถูกบูลลี่ หรือไม่ก็ดูถูกคนอื่น
มันทำให้หนูรู้สึกว่าอยู่จุดนั้นแล้วก็ไม่ปลอดภัย แล้วก็หนูรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่หนูไม่สามารถที่จะคาดเดา
นอกจากความเสี่ยงที่มีอยู่แล้ว น้องๆยังพบว่าชุมชนและโรงเรียนก็เป็นพื้นที่แห่งความสุขด้วยเช่นกัน
ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขที่ ได้อยู่กับครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ ได้อยู่กับเพื่อนในชุมชนหมู่บ้านที่แบบไม่เคยรู้จักก็ได้รู้จักกัน
ได้อยู่กับเพื่อน เห็นคนอื่นยิ้ม ได้แบ่งปันคนอื่น แล้วก็ได้เล่นกับน้องๆ หรือว่ารุ่นพี่ หรือว่าเพื่อนๆในโรงเรียนค่ะ
สำรวจเสร็จแล้วก็นำข้อมูลมารวมกันนะคะ และน้องๆก็ร่วมกันทำความเข้าใจ ออกแบบเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ โดยเริ่มจากโรงเรียนและห้องเรียนที่มีความสุขค่ะ
ห้องเรียนในฝันก็ที่แบบห้องเรียนที่แบบเครียดอย่างนี้ก็มีกิจกรรมมานิดนึงทำให้เด็กๆสนุกสนาน แล้วก็มีกำลังใจในการเรียน ส่งผลให้เขามีสุขเนี่ยค่ะ แล้วก็มีความรู้
เพราะว่าความปลอดภัยในสถานศึกษานั้นถือว่าเป็นเป้าหมายหลัก และก็ที่สำคัญก็คือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กๆนะครับที่จะได้รับความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งเป็นเปรียบเสมือนสังคมเสมือนจริง ให้เด็กๆทุกคนมีความปลอดภัยทั้ง การใช้ชีวิต และก็การเรียนรู้ และที่สำคัญก็คือสามารถปรับปรุงและก็ป้องกันตัวเองนะครับให้อยู่รอด